แกงว่ากินนะ
ชอบแต่
อ่ะเอาถ่ายไว้
สนุกอะ
ใช่เดี๋ยวกลับไปก็หลับเป็น
นานๆอืม
ยังไงล่ะนะก่อนนะลูกนะ
อืมอืมอืม
สองมือเลยค่ะสองมือค่ะสองมือเลย
สองมือลูกสองมือ แหมมีไล่ด้วยนะมีไล่ มือมันน่ารักเด็กๆเลขมือชี้ไว้ทำอะไรอะลูก
กีตาร์ค่ะสองมือเลยค่ะ
อืมเมื่อยเมื่อยเปลี่ยนนิ้วนะเปลี่ยนนิ้ว
สองมือเลยค่ะสองมือเลยค่ะสองมือ
อืมอืม
สองมือเลยค่ะสองมือค่ะสองมือเลย
สองมือลูกสองมือ แหมมีไล่ด้วยนะมีไล่ มือมันน่ารักเด็กๆเลขมือชี้ไว้ทำอะไรอะลูก
กีตาร์ค่ะสองมือเลยค่ะ
อืมเมื่อยเมื่อยเปลี่ยนนิ้วนะเปลี่ยนนิ้ว
สองมือเลยค่ะสองมือเลยค่ะสองมือสองมือเลยค่ะเบื่อแล้วเบื่อแล้ว
เหนื่อยแล้ว
สองมือสองมือเลย
อืม <laughs> โยกโยก
กู
ยังไงหลังนะ กีตาร์